สุดๆเหมือนกันนะแต่ละซีนเป็นไงบ้างกับการทำงานเรื่องนี้
ก็ ถ่ายเรื่องนี้ก็เหนื่อยมากเนาะช่วงที่เราถ่ายกันก็ถ่ายกันแบบหลายเดือนมากๆครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยตอนที่แบบว่าอยู่บนเวทีว่าแบบมันมีความ challenge หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่น comedy ดราม่าตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความสามารถของเขา
เออ
เขาก็ผ่านมันมาได้
<laughs>
บอกสิว่าแบบ ในเวอร์ชันของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหน เพราะว่าเวอร์ชันเวอร์ชันนู้นเขาก็สุด
เวอร์ชันนู้นก็สุดเหมือนกันของเราสุดตรงไหน
ผมว่าผมว่ามันมันสุดตรงที่หนึ่งคืออะไรที่เราดูเวอร์ชัน original เรารู้สึกว่ามันดีมาก
อ่า
ในในในเชิงโครงสร้างอ่ะในเวอร์ชันของเราเราเก็บไว้ทั้งหมด แล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีก เติมมันเข้าไปอีก แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดเนี้ยมันถูกปรับมาเป็นบริบทของความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันผมว่าเราเราน่าจะมีอะไรที่มันแบบ ตลกเพราะเราเราเข้าใจกับบริบทของเรามากขึ้น แล้วก็อะไรที่เราเห็นว่ามัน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 ไปเท่านี้แล้ว ซึ่งมันสุดยอดมากแล้วนะ พี่หมูพี่โต้งเขาก็จัดให้เราแบบไปข้างหน้าอีก แล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด
เอ
เออ
แหม
อ
การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพีพี
ตอด
ก็ยากนะครับยากเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะมันจะยากตรงที่ว่าเวลาถ่ายใช่ไหมครับ คือเราห้ามโดนตัวใครเลย
อ่า
คือพี่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบเหมือนปกติเราก็จะแบบโดนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่โดนตัวหนูหรอกพี่
โอ้
ไอ้
เออ
อ้าว
อ่ะ
จบเลยเหรอ
เล่นจะเป็น
อ่ะจบเลย
จบเลย
จะไป
ไม่ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือยากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็มีความท้าทายหลายๆอย่าง
เออ
ก็เป็นผีเนี่ยมันก็ เป็นแบบจะมีปมในใจอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงปมอะไรอ่ะ
ยังไงก็มาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อยหรอ
แต่การทำงานนี่คือเหนื่อยมากใช่ไหมพี่
เหนื่อยครับเรื่องนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับแล้วก็แต่ว่าก็มีความสุขนะครับแบบว่าบรรยากาศในกองต่างๆแล้วก็การทำงานกับพี่หมูพี่โต้งเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนทำงานแล้วเราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็สนุก
แต่เหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอ แก
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจ
มันยังไงบิวกิ้น
เอ
ไง
ทำไมจะจะแบบจะให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแงอะเราก็ต้องแบบคอยแบบอ้าสู้ๆนะอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
ก็มันอันนี้อ่า
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็ปูบอก
อ๋
เมื่อกี้แม่บอกไง
อ
เออ
เออ
ไม่ไม่บอกหรอกนี่
ซึ่งซึ่งโดยปกติเขางอแงบ่อยเหรอคะเออ
ครับ ผมว่ามันผมว่ามันผมว่าเขาเครียดมากกว่าไม่ต้องใช้ว่างอแงอาจจะไม่ถูกแต่ว่าพอผมว่าเวลาเวลาทำงานแสดงมันจะมีบางครั้งที่แบบ
อ๋อ
มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเนาะหมายถึงว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสมาธิบางทีมันเป็นเรื่องของความเครียดบางทีมันเป็นเรื่องของอ่าสิ่งเร้าต่างๆ ที่มันเข้ามารบกวนเราเวลาเราแสดงอะไรเงี้ยหรือบางทีเราเราอาจจะต้องใช้จินตนาการในในในระดับที่ที่แบบโอ้โหเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยเขาเขาเล่นกับ green screen เยอะ
เออ
เขาก็จะต้องเหมือนว่าเล่นกับอะไรที่มันแบบไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริงๆเยอะแล้วต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนว่าพอมันยังไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความเครียดมากกว่า
นึกว่าเขางงแงเพื่อให้เราให้กำลังใจ
ผมว่าผมว่ามี
เออ
พี่ก็ชงกันเนี่ย
คิดอยู่นั้น
เฉยๆอยากรู้
แต่แต่บทแต่บทบาทของเคนนี่รู้จะหนักกว่าของพี่เนอะเพราะมันต้องเจอกับหลาย
อยากรู้
ผมผมว่าหนักหนักคนละแบบหนักคนละแบบอะไรเงี้ยอย่างอย่างอย่างของผมคือ
เออ
อ่า เราได้เพราะมันเป็น original เลยหมายถึงว่าในเรื่องผมจะเห็นผมจะเห็นเขาคนเดียว
อ่า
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 หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องเล่นรับ react หลายอย่างแล้วมันต้องถ่ายแบบมีเข้าแบบไม่มีเข้าแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นหลายอย่างนะหมายถึงว่าผมจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องจะเป็นตัวโดนจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องไปทำหลายๆอย่าง
โปรโมทเพลงเหรอ
เออโปรโมทเพลง
ปล่อยไปแล้วดู
เออเพลง
อ่ะ
เอ็ม วีได้ทาง
นะ
อ่า
ยูทูบ บิวกิ้น Entertainment
ขอ tie-in นะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันเป็นตัวที่แบบซวยไปเจอนั่นเจอนี่แบบอย่างอย่างในอย่างในที่ใน
เออ
trailer อะไรเงี้ยมันก็จะมีอ่ะต้องเต้น pole dance อันนี้เหมือนกับต้นฉบับอะไรเงี้ยมีแบบต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์อะไรอย่างเงี้ยมีอ่าโหเยอะเลยอะไม่อยากใบ้เลย
โดนรุมกระทืบด้วย
โดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยซีนแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมว่ามันมี
เออ
อ่าการเตรียมตัวในเชิง skill หลายอย่างที่แบบมันมันต้องใช้การเรียนรู้เยอะแล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยอะไรเงี้ยซีนแอคชั่นซีนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โหเหนื่อยต้องวิ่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 งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็อันนี้จะเป็นความยากของผมความยากของพีพีเขาก็นั่นแหละพอเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่มันไม่มีอยู่จริง
อ่าแล้วเวลาโรแมนติกยังไง
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไงฮะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
นะ
โอ้
เออ
เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอมันคุ้นเคยกันไงหมายถึงว่าอย่างอย่างโอ้โหซองแดงอย่างอย่างแปลรักอะไรเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่า
อ๋อ ฮัลโหล
เราเราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
สบาย
โอ้ย
เอาละ
อ่ะตอบเอง
เธอตอบสิซีโรแมนติกคุณแล้วแบบมันต้องเป็น
ซ่อมเรือตลอด
เออ
เธอตอบแล้วไง
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบเขาแบบโรแมนติกเลยไม่มีแต่เขามันเยอะแยะผมนะ
เออ
เออ อะยังไงอะคะ
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
เออ
เพราะว่าผมซวยไง ในเรื่องนี่ในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
อุ้ยแต่ว่าที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องน่ะสามีใช่ไหม
คุณสาม
คุณสามี
ี
เนี่ยโซเชียลไทม์ไลน์แตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โธ่
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานกันปุ๊บเขาก็เป็นสามี
เออ
ตอนตอนแรกที่เราต้องมองหน้าเขาแล้วเรียกคำเนี้ย
คุณสามี
เออ
มันต้อง feeling ไหน
ยังเออนึกไม่ออกอ่ะเสียงไหนช่องเสียงไหน
มีเรื่องแบบว่า
พี่ลองลองเรียกพี่พี่คุณสามีลอง
ไม่ได้
กินกิน
ไม่ได้
ไม่ใช่มันจะได้แบบผม
เอาเหรอ
ไม่ได้
จะได้ลองลอง
เหรอคะคุณสามี
กิน
เออ
อะไรอย่างนี้
อ่ะตาพี่แล้วเดี๋ยว
มา
คุณสามี
มันไม่ได้กิน
ไม่ได้เหรอ
อ่ะแล้ว
เออ
เอาละ
กินไม่มีเรียกตอบเหรอ
อะไรนะครับ
กินไม่มีเรียกตอบยังไง
ไม่มีเพราะในเรื่องผมจะเป็นขัดขืนไงแบบผมจะแบบโอ้ยอย่ามายุ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องในในช่วงแรกอ่ะอันนี้ก็ก็จะมีความคล้ายๆกับ
เออ
original นะหมายถึงว่ามันจะมีความ ตัวละครผมอ่ะมันมันก็จะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่ผมว่าในช่วงต้นอ่ะมันจะมีความแบบชายแท้มากๆแล้วมันก็จะมีความเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งนะไอ้ไอ้ผีแบบฉันจะไปแต่งงานกันได้ไงกับผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้
แท็กทีม เออ
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ ไอ้ผี
การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ไม่ได้บูล
ไม่ได้บุรี
แต่
ลี่ก็เห็นว่าแสดงดีอยากเล่นตามบ้าง
เออเขาจะเรียนแบบพระเอกพันล้านไง
ได้เลย อ่า
เอ อ
เออ
จะได้เรียนรู้ไงเป็นรุ่นน้องอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ต้องศึกษางานไง
อ่าไหว้ไหว้สิไหว้
โอ้
ไหว้สิจะมาเรียนรู้ว่าไหว้สิเคารพ
พี่หวานเจี๊ยบ
เรียกอีกแล้ว
พี่หวันเจี๊ยบไม่ว่าพี่หวันเจี๊ยบเป็น
เรียกอีกแล้ว
เอาเรื่องคอนเสิร์ตอ่ะ
mentor อยู่
ใช่
พี่พีขาบัตรคอนเสิร์ตอ่ะมาเรื่องคอนเสิร์ตพี่พีหน่อย
เรื่องคอนเสิร์ตบ้าง
อ่าคอนเสิร์ต
เออ
เรียบร้อยแล้วบัตรขายโซเอาไปเรียบร้อย
ก็ขายหมดแล้วโซเอาเรียบร้อย ก็ดีใจมากๆคือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกว่าแบบเออก็เครียดเหมือนกันครับผมพอบัตรหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแฟนๆให้การ support แบบดีมากๆไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตไม่ว่าจะแท่งไฟที่เราทำออกมา ก็ดีใจมากๆตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณโอ้โหเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับซ้อมทุกวันเลยทุกแบบทุกวันนี้ก็คือซ้อมประมาณแบบวันละ
ครึ่งชั่วโมง
เหรอ
พักวันละครึ่งชั่วโมงเออ
เออ
ซ้อมวันละสิบชั่วโมงนะจ๊ะ
เออ
อ่าจ้ะ
แล้วคุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
ต้องมาซ้อมด้วยไหมคะ
คอนเสิร์ตพีพีผมซ้อมอะไรล่ะ
เอ
อื
พี่
อ
ม
แต่แต่แต่พี่ให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้กิ้น support แบบว่าไม่คิดว่าเออกิ้นจะมาเบอร์เบอร์นี้ได้
เออ
หมายถึงเบอร์ไหนนะครับ
แบบเขาเขา support เต็มบอกกิ้น support เต็มที่ไม่คิดว่ากิ้นจะ support ได้
ผม
ให้
ขนาด
support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่แล้ว
อ่า
เออ
ครับมันจะเป็น
ให้อะไรเขาไปบ้างให้อะไรเขาไปบ้าง
เอออะไร support ยังไงเขาบ้าง
บอกไม่ได้หรอก
โอ้
เราลองเราเราลองโม้มาให้คนอื่นได้ฟังหน่อย
เออ
ฮะ
สิเออ
เออ support ยังไง
ผมอยู่ลอนดอนนี่ผมยัง support เขาเลย
นั่นแหละเออ
ไหนเรื่องอะไร
เออ
ยังแบกคงแบกของอะไรมาให้เขาเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
อ๋อมีของฝากแล้ว
ห้องฝากแล้ว
ของฝากคือเขาอะฝากผม <laughs> ไม่ใช่ผม
อ่า
จะ
อ๋อ
ซื้อของฝากเขา
แบ่งกลับมาให้
โอ
ของฝาก๊
อ๋อ
ย
ฝากเอากลับมาให้ด้วยนะ
เออ
ก็ร้านอยู่ที่นู่นพอดีอ่ะ
อ่าอะไรแบบนี้แต่ก็
เลิศ
support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจแบบถามเลยผมก็ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆแล้วแต่หมายถึงว่าก็อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานพี่เบลหรือว่าทุกๆคนทีมงานเราก็ก็ผมผมเชื่อมือทุกคนที่แบบดูแลเขาอยู่แล้ว
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
ยังสูง
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่าคะ
ตกเครื่องบินเลยเหรอ
เออ ช่วงนั้นอยู่ไทยไหมคะ
บินช่วงนี้ไทยเลยไหมนะ
ช่วงนั้นล่ะครับจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงเรียนครับเป็นช่วงเรียน
อ่า
เรียนที่ไทย
และช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกัน
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จริงๆวันวันวันนี้ก็
ก็เรียนนะ
ก็เรียนนะ
ก็เรียน
เออ
อ่า
อะไรนะฮะ
ส่งไปลาเรียก
เขาส่งส่งแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่แอปพูครับ เราก็ใช้โควต้าไปโควต้านิดหน่อยแต่ว่าเราเราเน้นทำงานเราทำงานเราอ่านเลคเชอร์ล่วงหน้า
เออ อ่า อ่า
เราทำงานล่วงหน้าไว้อะไร
เออ
เพื่อว่าจะบินมาดู บินมาให้กำลังใจ
ผมเป็นช่วงเรียนของผม การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้
เราทุกคนต้องให้กำลังใจกับศึกษา
แต่เขาก็ให้กำลังใจนะกิน
เออ
ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่ผมทำได้
เวลาเขาเรียนเนี่ยให้กำลังใจยังไง
อะไรนะฮะ
อ่า อ่า
อ่าอ่า
request
อ่า
อ่ะคุณคุณสามีพี่ลองเรียกเขาดิ
ไม่ใช่
อ๋อกอดให้กำลังใจอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
แบบไม่เห็นด้วยนะว่าใครพูดอ่ะ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ไม่ใช่พี่
มันคนเยอะไง
ทำไมอ่ะคนเดียวแล้วไงอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่หลับตาให้
อ่ะพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น อยากเห็นเร็วๆ
ไม่เห็นจริงๆ
ไม่เห็น
พี่แจ๊
เออไม่เห็น
จริงๆจะถ่ายไว้เฉยๆ
คบอกพี่แจ๊คไม่ทัน พี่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 แจ๊คไม่ทันพี่แจ๊คไม่ทัน
พี่แจ๊คไม่ทันหรอ
เอาพี่แจ็คไม่ทันพี่แจ็คไม่ทัน
เนี่ยพี่แจ๊คอะไม่น่าพลาดเลย มันเหมือนคอนเสิร์ตหนูแหละ
เอ
มันไม่ควรจะพลาด
อ เออ
เห็นมาวินาทีเดียวเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมาก
จะมีซีนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
เอา
เขาบอกเขาติดเรียนไงพี่
ผมติดเรียน
เราไม่ offer หรอพี่พี
ครับ
เราต้องแบบว่า
เอาอะไรมาเล่าให้เขาเลยเออ
รักกันจริงเขาก็ต้องมาแหละพี่
คิดดูอีกที
โอ้โห อ่ะ
ให้ฝาก
หนัง
ให้ฝาก
ให้ฝาก
พี่นะ
ให้ฝาก
ซองแดงยี่สิบมีนา
ได้ครับ
ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่า
อ่ะย้ำ ย้ำ ย้ำ
ซองแดงแต่งผีนะครับผมเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกัน
เออ
แล้วก็
ผมก็อยู่เรื่องของพีพีด้วย
ของพี่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วยยังไงก็ฝากด้วยครับที่โรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ มีนานี้
คุณล่ะครับคุณ
ฝากเพลงอ่ะ
ฝากเพลงก็ เพลงฉันเหรอ
เอาเพลงตัวโดนก่อน
เออตัวโดนตัวโดนตัวโดนที่ก่อน
อ๋อเพลงตัวโดนนะผมเพิ่งปล่อยเพลงไปนะฝากด้วยนะครับทุกคนนะเพลงตัวโดนนะครับตอนนี้ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนะทาง YouTube Channel Billkin Entertainment นะแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ
แล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยไปก็จะมีเพลงเพลงด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเพลงหลายๆเพลงที่จะปล่อย
เป็นอัลบั้มเลยนะ
เบาๆเบาๆ
ก็จะเป็นเพลงซองแดง
ซองแดง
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 แตงพี่ ต้องให้พี่เจนนี่หรอ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
พี่บุกิน
ครับคุณสามีขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้
สามีใครสามีใคร
คุณสามีพี่
สามีใครสามีใคร
นี่ไงสามีพี่อ่ะ
ไม่ได้
บิวกิ้นต้องเลือกว่าว่าพี่บอกเป็นสามี
เออ
อ่ะ